บ่ตากเฮ็ดแบบนั้นไปตากเฮ็ดหยัง เฮ็ดแบบนั้นไว้แล้วก็นอกน้ำแข็งไว้
อุ๊ยน่ากินจังเลย ตำบักหุ่ง ว้าว หอมปลาแดกว่ะ
นั่นน่ะปิดแน่นๆแมงวันจั่งบ่ไปยำใส่
อืม
แต่เขาสิเฮ็ดแคบหมูเขาร่วนๆพอส่ำหนึ่งบาดนี้เขาก็ หยุดนอกไว้แช่น้ำมันไว้คืนหนึ่ง
แคบหมูก็ต้องไปตากแดดอีก
บ่ตากเฮ็ดแบบนั้นไปตากเฮ็ดหยัง เฮ็ดแบบนั้นไว้แล้วก็นอกน้ำแข็งไว้
อุ๊ยน่ากินจังเลย ตำบักหุ่ง ว้าว โอ้ปลาแดกตอนใหญ่ๆเลย เดี๋ยว ใส่ปลาแดกแล้วบ่
ใส่แล้ว
ช้อนมีก็บ่ใส่
จานมาใส่แคบหมู
ไม่ปลาแดกนี่เลยปลาแดกนี่อื้อหือ บอกเลยว่าแซ่บ อ้าว พอแล้วมันสีนัวแห้ง
น้ำมันมันบ่ทันละออก
อืม เออสิ มาแล้วครับมาแล้วครับ เดี๋ยวแคบหมู เจียวน้ำมันหมู2 กิโล หอมเอาไหมลูก หอมเอาไหมลูก ไม่เอา
เอา
เอามา มากิน
เอ้ากล้องเขาพระเขาใหญ่ก็มีอยู่เอาออกซะที่มันมีแต่จาน
มันร้อนนะร้อนนะ